เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนแล้วซาดชนแล้วไอ้ บ้าบออะไรมา เฮ้ย โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันนะครับผมนะ Roblox วันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็คือเกมCart Ride อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย <laughs> มันเป็น map ที่ผมจะเสกอันนี้ขึ้นมานี่รถรางแบบนี้นะ รถรางรางเลยแล้วก็กดเริ่มไปเลยใครอย่ามาขวางข้าเฮ้ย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 ไอ้น้อง กดเร่งความเร็วก่อนเร่งความเร็วได้นะทุกคนโดโดโดเร่งเร่งเร่งจนดูความเร็วดิ ว้าวเฮ้ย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 เสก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 ขึ้นมาใหม่ ไปด้วยศาสตร์เฮ้ยไปไปเปล่าไปเปล่า ไปเปล่าไปเปล่าไปเปล่าไม่ไปมึงต้องไปกับกูไปดิตาย วางไปตายแน่นอนไม่ต้องห่วงไอ้จ้า60เฮ้ยได้อยู่นี่หว่ากว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนดูดิโอ้โหทางไม่อย่างยากอะ ความเร็วที่60ผมว่าโอเคโอเคป่ะวะเฮ้ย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 อะไรวะ มันล่องหนนะ เอ้ยชิวจัดทุกคน <laughs> ชิวจัดชิวจัดเอาแล้วเป็นไงแล้วน้องสาว บริการดี เอาโบ มาแล้วเอ้ย โอ้โหทางยังเฮีย โอ้ทางแม่งอันตรายมากๆเลยนะครับเอ้ยอะไรวะปีไปก่อนอยู่ก็แดกแทรกขึ้นมาบนหน้าจอนะโว้โว้โว้ ไปก่อนบินบินเฮ้ยไอ้ข้างหน้าแม่งช้าว่ะแย่ละเราจะไปชนกับเขาเปล่าวะเนี่ยเราตามเขาแค่รอบเดียวเองอะเฮ้ยเฮ้ยเร่งมือหน่อยนุ่มใช้ความเร็วที่60โอ้ปรับความเร็ว60สิโอ้ <laughs> จบ โทษทีฮะผู้หญิงผมพาคุณไปไม่ได้ว่ะ เราจะกลับยังไงวะเนี่ย ไปเดินขึ้นไปดีกว่าเนาะ ไอ้เวนเอ้ย เอา ลงแม่งเลยแล้วกันเอาใหม่ ไอ้ห่าเอ้ย ก็แทนที่มันจะไปด้วยกัน งั้นไปด้วยกันทั้งนั้นอะ ชนแม่งเลย เอาความเร็วสูง ชนแม่งให้หมดอะ <laughs> ชนแม่งให้หมดอะไปแล้วกูว่าโอ้ยแม่ง พวกเด็กเอ้ยเด็กกระโปง ขับไปเลย <laughs> มึงพยายามลดเหลือไอ้หนุ่ม <laughs> เกิดด้วยกัน <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย ไปคนเดียวพี่จะไปคนเดียวไอ้น้อง ความเร็วต้องสูงหน่อยมันถึงจะขึ้นไปได้เร็วนะ40ก็พอละเอ้าแล้วผู้หญิงมันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอาอีนี่เอา เฮ้ยไอเด็กเอ้ยอยู่เฉยดิมึงอะ เอาดูมันทำเอาเฮ้ยชนแล้วซาดชนแล้วไอ้ เปิดเร็วหน่อยดิข้างหน้า เร็วดิไปเร็วดิข้างหน้าโอ้โหไม่มีใครเปิดใหม่ได้เลยโอ้โหเอาใส่เสื้อแจ็คแป๊บโฮอีกคนไทยดิไปดิ ไปดิ โอ้ เอ้ยท้อเว้ย คนข้างหน้าใจลอยอ่ะ เอ้ยแจ็คแป๊บโฮเอ้า น่ะเพราะมึงอ่ะ มึงไปเลย ตกไปเลยมึงอะ สมควร เดินกลับก็ได้ ไม่มี Robux ไม่งั้นกดค่าทั้งหมด <laughs> ทำลายพินาศทัวร์ map อ้าวโหมันไปยากมากเลยนะทุกคนดูดิ ใครมันจะไปได้ ให้เก่งแค่ไหนก็ไปไม่ได้ป่าวะ กูเริ่มข้างหลัง โอเค ชนแม่งเลยเอาเด เอาเด ชนอะเอ้าจะลงไปทำไมวะ <laughs> โง่ ไอ้โง่ ไอ้โง่ไอ้โง่ โง่ เปิดไมค์ก็ไม่ได้เวน แต่ละคน ไปถึงจุดที่ หน้าตาคุณนั่นเหรอ ไปกูพาไปเลยกูพาไปซิ่งเลย <laughs> ที่ไปที่ใครไปกูไปด้วยเลยใครคันแรกเนี่ย ใครขึ้นคันแรกกูไปด้วยอ่ะ นั่นแหละจบ สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวก็หลบไปดิดีละไปคนเดียวบ้าง นะครับไปที่ความเร็วเอาที่อะไรวะ ไปความเร็ว30เป็นถ่วงตัวถ่วงบ้าง อ๋อ ไปดิ โอ้เป็นไงพวกเด็กๆทั้งหลายเนี่ยพี่ก็ไปข้างบนแล้วไอ้น้อง พี่สบายแล้วโอ้ โอ้ โอ้ไปไม่ถึงว่างกู ชาตินี้ก็ไปไม่ถึงอะบอกเลย รถไฟมรณะสูง07 207พี่กำลังมาแล้วไอ้หนู ไอ้ดู โอ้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  มันจะนานแค่ไหนวะผู้ชม ก็ลองดูดิผมจะไปได้ไกลเปล่าลองดู ไปช้าๆอย่างนี้แหละผมว่ามันกำลังดีนะ เร็วเกินไม่ไหววะ ยี่ลองแล้ว95แม่งหลุดราง35เนี่ยกำลังดีผมว่า50ก็ได้นะจริงๆ50 60เนี่ยก็ยังวิ่งได้อยู่ แต่แค่ว่ามันจะไปชนกับคนอื่นกันนั่นเอง โอ้โหยาวๆเลยเนาะเรา ข้างบนมีคนปะวะ เหมือนข้างบนจะไม่มีคนนะครับโอ้ยมีคนอยู่ตรงนู้นหนึ่งคนนะครับ อยู่ตรงนู้น เอาละ อาจจะยังไม่ถึงพวกเขานะเพราะว่า เราไปได้ประมาณหนึ่งอยู่นะยังไม่น่าถึงครับเขาน่าจะไปถึงก่อนเรา แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครมาเสย สายดากหรือเปล่า ซาไข่แน่เลยนะถ้ามันมาเรียบร้อยเลยนะตาย <laughs> ไม่รอดแน่นอนไอ้ตรงจุดสตาร์ทนะแม่งมันดูดูแต่ละคันอะไรวะนะ โอ้ บนหัวทั้งนั้นนะ ธรรมดาเนาะปิดเทอมแล้วเนาะ จะใครมันลอยตรงนั้นปะวะ ฮะ ชมดูดิ อ๋อมันขี่พรมเหรอโอเค ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย โอ้ย ยาวไกลบอกให้มันจะไปถึงได้ป่าวะโอ้มันมีคนไปถึงตรงปากนู่นแล้ววะอ๋อตรงนั้นจุดเส้นชัยใช่ไหมเพิ่มหน่อยแล้วกันยากเว้ยสัก40กำลังดีเว้ยมันลำบากนะเพราะมันโค้งไงถ้าก็เป็นทางตรงค่อยปรับแล้วกันเนาะพอโค้งแล้วมุมกล้องมันชอบเปลี่ยนเองนะครับ ไม่รู้เป็นบ้าบออะไรมา เฮ้ย เชี่ยใครแม่งโอ้โหนี่ดิเวลามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเชี่ยตกใจหมดอย่ามาขวางความเจริญก้าวหน้าของพี่ว่ะน้องในการหน้าที่การงานพี่เนี่ย พี่กำลังเจริญเลยเนี่ย กำลังจะไปจะถึงขีดสุดของพี่ได้แล้วเนี่ยอย่ามารบกวนนะการต่อสู้ของพี่ยังไม่ ถึงสิ้นสุดเลยนะ โอ้ยไกลถ้าเกิดใครตามเรามาได้อะ โอ้ยเราอยู่คนละชั้นกับคนข้างล่างแล้ว คนนั้นก็มัวแต่ทะเลาะกันไปดิไอเรามันสบายแล้วอะเข้าใจปะ ไอเรามันมาถึงจุดนี้แล้วไงไม่ต้องแคร์ใครแล้วตรงนี้ในวันนี้จุดตรงนี้ก็คือจุดตัดของถนนแล้วอะเนี่ยดูดิ อุ้ยข้างล่างก็ตามมาเป็นพวนเลยว่ะโอ้แล้วดูแล้วมาความเร็วด้วยว่ะ45โอเคเริ่มเร็วขึ้นมาหน่อย เราต้องเร็วขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเพราะข้างล่างเริ่มมาเร็วแล้ว เดี๋ยวมันจะตามเรามาทันมันเริ่มใส่ความเร็วกันมาแล้วเดี๋ยวมันมาชนเราโอ้เริ่มไล่กันมาแล้วว่ะต้องใส่ความเร็วเพิ่มเข้าไปเฮ้ยกดไม่ <laughs> มันโค้งอ่ะทุกคนช่างมันแล้วกันอุ้ยตรงนี้โค้งต้องใช้ความเร็วเบาๆอย่างนี้แหละ เชี่ยถ้าเร็วเกินมันร่วงนะเนี่ย โว้ โว้ อุ้ย โว้ โอ้โห เส้นทางนี้อีกยาวไกล คนไล่หลังมาหนึ่งช่วงแล้ววะ รีบไปก่อน ผมต้องไปอีกขยักหนึ่งเหรอวะ โอ้โห ใครมันสร้างแมปได้สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับขอบคุณสำหรับคนสร้างด้วยนะครับ ก็ <laughs> ไม่รู้เล่นเพื่ออะไรนะ แต่ก็สนุกดี เล่นเพลินๆนะทุกคน ไปได้ก็ถือว่าโชคดีอะนะ มันอยู่ที่รอบด้วย ถ้าเกิดคุณมาในรอบที่ไม่มีคนอยู่ข้างหน้าคุณหรือตามหลังคุณแบบระยะประชันชิดอะคุณก็จะสบายอยู่ ทุกคนที่เล่นอะบอกให้อุ้ยตรงนี้ลุ้นอีกแล้ว ตรงนี้ลุ้นอีกแล้ว เชื่อไหมถ้ามาเร็วกว่านี้ผมว่าหลุด อันนี้จริงๆผมว่ามันมีความเร็วรอบของมันอยู่ คนที่เร็วกว่าผมอาจจะลงไปแล้วก็ได้ตอนนี้เห็นไหมล่ะ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำข้างล่างหลุดไปแล้ว มันเร็วเกินครับทุกคน คือความเร็วที่เหมาะสมอะครับ ผมว่า 45 กำลังดี 45 50 เนี่ยกำลังแบบกำลังหวานเจี๊ยบเลยกำลังหวานเจี๊ยบเลย ผมว่าหวานเจี๊ยบเลย อันนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ไม่มีอะไรเลยอันเนี้ยตรงนี้เลยใครมาถึงตรงผมได้ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับ แต่ว่านะ ก็คือเดือดๆเลยนะตรงนี้เนาะ โอ้โห ไกลปะวะ ไกลไหม ขอให้ได้ผ่านนะทุกคน ผมขอแค่แบบเรื่องเดียวเลยคือผ่านนะครับ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ก็คือผมขอแค่ผ่าน ถ้าจบเกมนี้ได้มันก็จะเป็น achievement ของคลิปนี้ไง คลิปนี้มันต้องจบอะเข้าใจว่ามันไม่จบไม่ได้แล้วอะนี่ก็มากันขนาดนี้แล้วอะถ้าจบนะ ถ้าเล่นจบคือจบคลิปเลยนะครับ ผมบอกให้ สบาย แล้วอาจจะลงไปป่วนเด็กด้วย เพราะข้างล่างนี่กำลังมันเลย ข้างล่างกำลังสนุกเลย ไปเลยอุ้ยเวลามันโค้งตรงนี้มันน่ากลัวนะครับ ตรงนี้ เพราะว่ามันหลุดได้นะ หลุดตรงเมื่อกี้ตรงมันเหมือนแบบเกินส่วนไปแบบเยอะมากอะตรงนี้ก็หลุดได้เหมือนกันนะตรงนี้ ถ้าคุณมาเร็วก็หลุดอะเฮ้ย ผมไปถึงวงเวียนวงสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ใช่ทุกคน ผมขึ้นวงเวียนสุดท้ายแล้ว เอาละ เตรียมนับชัยชนะได้เลย ผมบอกได้เลยนะ เพราะมันยังไม่มีใครตามผมมาได้แล้วนะ เพราะล่วงไปหมดแล้วนะ ผมบอกให้ เอาล่ะ ชั้น2หวานหมู ไม่มีอะไรหวานไปกว่านี้แล้วจ้า ถ้าทุกคนมาเล่นก็ใครที่เข้าผ่านมาถึงดูถึงตอนนี้นะครับ ก็เม้นว่าดูถึงหัวแดงนะครับเม้นข้างล่างได้นะครับ หรือไม่ก็เม้นว่าสวัสดีครับนะครับประมาณนั้นนะ หรือจะเม้น ID อะไรตัวเองก็เม้นมาใครอยากให้พี่ทำ Discord ก็บอกได้เด้อ เผื่อไว้ทำ Discord ไว้พูดคุยให้น้องๆพิมพ์กันมาว่าอยากให้พี่ทำอันนี้ อยากให้พี่เล่นอันนี้ พี่เล่นอันนี้กับผมหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะเล่นด้วย พี่ก็จะเปิดไว้นะครับ จะได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ดิ จริงๆ เหมือนจะกดเปิดไปแล้วจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วทุกคนก็มารวมกันนะครับ เป็นเหมือนแชทกลุ่มของพวกเราอะเข้าใจป่ะทุกคน คนจะได้อยู่ใน community แล้วก็ไปดูกันนะเอ้ยนี่มาไปกันไป เฮ้ย จะถึงแล้ววะ น้องๆ เอาแล้วในหัวแดง ทะลุหัว เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วหนึ่ง มาถึงตรงนี้แล้วหนึ่งนะครับ ว้าว นี่ จะหาว่ามาไม่ถึงไอ้น้อง อะไรวะ teleport ไปกับจุดเกิด อ๋อ HD admin โอ้ต้องจ่าย700กว่า Robux รถผมก็ไปแล้วทุกอย่างไปหมดเฮลิคอปเตอร์ โอเค อันนี้อะไรวะ ออร่าเหรอ อ๋อ ได้ออร่าบนหัวมานะครับ เปลี่ยนเป็นอันนี้ มีวิ่งวิ่งอูมี3อันเลย วิบวับ แล้ววิบวิบวับเนี่ยเป็นไง มันเป็นเครื่องยืนยันเหรอว่าเราขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เฮ้ย เออ เอามาให้หมดเลย <laughs> แล้วเอาลงไปมันมีมาติดตัวเราด้วยปะ ลอง teleport ไปจุดเลยดิปุ๊บ เฮ้ย มาหมด เรียบร้อยดิ โอ้ย อุปกรณ์แกล้งคน <laughs> จะได้รู้ไปเลยพี่มาถึงแล้วไอ้น้อง ให้มันไป 3-4 คนอะไรวะนะ เอ้า อุ้ย มันโคตรเร็วเลยนี่หว่าข้างล่างอ่ะ วนไปกันเร็วเลย ไปด้วย เส้นทางสีรุ้ง <laughs> ไปไม่ได้ตรงเนี้ย บอกให้ตรงนี้ไปไม่ได้แล้ว ทุกคน เจอเส้นทางสีรุ้งเข้าไปเหี้ยไปไม่ได้แล้ว เอาล่ะ ได้เวลากูแก้แค้นแล้วไอ้พวกเหี้ย ไปไม่ได้ เฮ้ย ไปได้นี่หว่า เฮ้ย ไปดิ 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 ไปด้วยกันเนี่ย ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไป ไป
Oh yes.
วางทุกอันน่ะ โอ้ เป็นไรวะเนี่ย ให้มันค้างงี้ไปเลย เรียบร้อยน้อง โอ้ จบกันไป โอ้โห มีค้างเลย ตรงนี้มาไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห ดู ปุ๊บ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  นี่ <laughs> นี่มันบอกแล้วผมมันคือ winner นะ สมมติว่ากดออก อันนี้ผมลองให้ทุกคนดูเลย กดออกแล้วกดเข้ามาใหม่ ผมจะยังมีพวกอันนี้อยู่ไหม ลองดู ถ้ามีก็คือแบบเยี่ยมอะ แต่ถ้าไม่มีก็คือเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเหมือนกัน <laughs> โอ้ยมันออกแล้วหายเลยทุกคน ไม่สนุกละ ก็คือเล่นใหม่อีกรอบนึงคุณก็ไปถึงข้างบนเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมได้มาแล้วรอบนึงไง ผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in My mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's